หนึ่งในดวงใจของดารามากที่สุด วุฒิศักดิ์ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน แบรนด์รังนกแท้เติมเต็มคุณค่าแห่งรัก
ช่วงดาวออฟฟิศมิสกลูตาเฮลติ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่วงดาวออฟฟิศมิสกลูต้าเฮลตี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเดียอยู่ที่บริษัทอยุธยาอาริยันซีพีบริษัทประกันชีวิตชั้นนำของเมืองไทยที่อยู่เคียงข้างคุณทุกจังหวะชีวิตค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปตามหาสาวผิวขาวใสกันแล้วนะคะ ตามเดียไปเลยค่ะ พี่คิดว่าใครคือสาวที่มีผิวขาวใสที่สุดของที่นี่คะ
คุณหญิงฝ่ายบัญชีนะครับ
คุณน้องหญิงอะ
หน้าใสแล้วก็ขาว
หน้าใสพอๆกับคุณเนี่ยครับ
พี่พิมรดาค่ะ เขาอายุเยอะแต่เขาหน้าใส ตัวเองค่ะ
ขิงแก่ของแผนกครับ
คุณหญิงนะครับ
คุณหญิงฝ่ายบัญชีครับ
ขาวใสจริงครับ คุณหญิงนะครับ
เป็นน้องหญิงครับ
น้องหญิงอะค่ะ
นอกจากนี้ก็ไม่เห็นมีใครขาวเท่าเขาอีกแล้ว
สวยๆแบบนี้ใช่คุณหญิงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ใช่คุณหญิงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วคุณหญิงมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ดื่มน้ำให้สะอาดแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญก็จะทานวิตามินแล้วก็อาหารเสริมด้วยอะค่ะ
ดูแลตัวเองกันดีแบบนี้นะคะ เราก็ต้องขอมอบ gift set จากวุฒิศักดิ์กลูต้าเฮลติมอบให้กันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีต่อผิวพรรณก็อย่าลืมเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ด้วยค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะ เพราะไม่แน่ดาวออฟฟิศมิสกลูต้าเฮลติคนต่อไปอาจเป็นคุณสำหรับวันนี้เดียและคุณหญิงต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ดื่มสิ่งดีๆ ดื่มวุฒิศักดิ์กลูต้าเฮลติ
ครับเข้าสู่5มหานิยมนะครับคืนนี้เราจัดสุดยอดนักร้องจากบทเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ที่มียอดผู้ชมในยูทูบมากที่สุด
ค่ะ
วันนี้กูรูของเรานะครับ เรียกว่าคนคนนี้ได้รับการยกย่องเลยว่าโอ้โหแบบ เหมือนคุณพุ่มพวงมาก
เหมือนมาตั้งแต่ไหนก็ไหลอะลูกขา
ๆตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
เหมือนตั้งแต่ตัวหน่อยตัวเล็กตัวหน่อยอยู่เลยค่ะ
นะฮะเรียกว่าเคยขึ้นเวทีเดียวกันมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ครับจะเป็นใครไปไม่ได้ต้องพบกับเขาคนนี้ครับ คุณยุ้ยญาติเยอะครับ
เลิกไปทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเมื่อเคี้ยวเกี่ยวยา เลิกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวง ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแง่มังแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมน นี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย
คุณผู้ชมคะอยู่ในอิริยาบถที่สมควร
ใช่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้คุณยุ้ยญาติเยอะก็เรียกว่าตั้งครรภ์อยู่7 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับน้
ขอบคุณนะคะเนี่ย
องนี่เป็น
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายน้องผู้ชายโอ้โหใกล้ๆแล้วนะ
น้องผู้ชายด้วย 7 เดือนก็ยังอุตส่าห์มาร้องเพลงให้เราฟังขอบคุณมากๆด้วยนะคะ
นะฮะ เพลงเมื่อสักครู่ชื่อเพลง
คนดังลืมหลังควายค่ะ
เพลงนี้คือเพลงแรกเลยใช่ไหมขึ้น
คือไม่ใช่เพลงแรกของที่การร้องหัดร้องอะไรนี้อย่างนี้นะคะแต่ว่าเป็นเพลงแรกที่คือประกวดคอนเสิร์ต contest แล้วก็ใช้เพลงนี้ประกวด
ใช้เพลงนี้
ได้จากคน ปากแดงแก้มแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาสวงคนซื้อชื่อลวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน ขอบคุณค่ะ
โด่งดังมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณ8ขวบค่ะ
8 ขวบนะคะอาตุ๋ยยังฉี่แล้วที่นอนอยู่เลยนะคะ พูดภาษาคนยังไม่ทันจะรู้เรื่องเลยน้องยุ้ยร้องเพลงได้แล้วนะคะและชนะเลิศมาแล้ว
แล้วตอนนี้ยังฉี่อยู่ป่ะ
คะ
ตอนนี้ยังฉี่อยู่ป่ะ
ไปที่โรงพยาบาลสวนเอาว้ายแหมโตแล้วค่ะ
อันนั้นคือเพลงแรกที่ขึ้นประกวดทำไมถึงยึด แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นแบบ
คือจริงๆนะยุ้ยเป็นลูกลิเกนะคะคือลิเกกับลูกทุ่งเนี่ยมันจะ
อย่าง
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็พี่พึ่งก็ดังมากตอนนั้นก็แม่ยุ้ยก็เป็นนางเอกลิเกก็ร้องเพลงพี่พึ่งมาตลอดก็คือเหมือนซึมซับอะค่ะก็เลยทำให้แบบว่าเวลาเราพูดได้ร้องได้หัดได้ ก็ร้องเพลงพี่เขาเหมือนเด็กทั่วไปที่ชอบใครแล้วก็จะยึดติดคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหนี่เรียกว่ายึดมาเป็นตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วคุณยุ้ยนี่เรียกว่าเป็นนักร้อง หรือเพียงไม่กี่ท่านนะ
ค่ะ
เคยนั่งตักคุณพุ่มพวงยัง
เคยอะค่ะเพราะว่าอยู่กับพี่พึ่งมา 3-4-5 ปีเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพอยุ้ยประกวดคอนเสิร์ต contest ใช่ไหมคะแล้วก็ ใช้เพลงพี่เขาประกวด คนดังหลังควายเนี่ยคนก็จะลือกันว่ายุ้ยเป็นลูกพี่พึ่ง
เพราะหน้าตาเลยคล้าย
แล้วพอ
เหมือน
ใช่ค่ะแล้วก็
คลึง
เป็นเหมือนการโปรโมทของบริษัทด้วยก็เลยแบบว่าพอออกอัลบั้มญาติเยอะเนี่ยก็เชิญพี่พึ่งมา
ครับ
ร่วมในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้คนยิ่งลือเข้าไปใหญ่เลยว่า
ครับ
ยุ้ยเป็นลูกอะไรเงี้ยพี่พึ่งก็เอายุ้ยไปด้วยไปเดินสายกับวงด้วยค่ะก็อยู่กับพี่พึ่ง 3-4 ปีได้ค่ะ
ปกติคุณพุ่มพวงสมมุตินะครับในช่วงออกเดินสาย กิจกรรมยามว่างเขาทำอะไรฮะผมได้ข่าวว่าเขาชอบวาดรูปด้วยนะฮะชอบวาดการ์ตูน
อ๋อพี่พึ่งเขา คือยุ้ยเป็นเด็กใช่ไหมคะยุ้ยก็จะชอบระบายสีมีกล่องระบายสีมีการ์ตูนวาดอะไรเงี้ย
ออกทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่ยังไม่10 ขวบค่ะ
ยังเด็กๆอยู่
ค่ะ
ยังเด็กอยู่ก็
เลย
ใช่
ต้องระบายสีเนาะเด็กน้อยค่ะ
ใช่ค่ะพี่พึ่งก็จะมานั่งเล่นนอนเล่นด้วยมาเขียนมาออกแบบชุดเอาชุดนี้เป็นชุดแดนเซอร์เป็นชุดหางเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
คุณพุ่มพวง
ชอบออกแบบชุดหางเครื่องมากยุ้ยก็เห็นยุ้ยก็วาดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีส่วนตรงนั้นได้เล่นแล้วก็บางทีก็เขาจะหิ้วเอาน้ำพริกปลาร้าอะไรมาก็มาแบ่งให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้โห
อ๋อจากครัวในบ้านแบ่งให้กับสมาชิกในวงได้รับประทานกันด้วย
ค่ะ
ถ้าถามเพลงที่ประทับใจคุณยุ้ยญาติเยอะที่สุดให้เลือกสักหนึ่งเพลงคุณยุ้ยญาติเยอะอยากจะเลือก
ให้เลือกสักหนึ่งเพลงกว่าจะเป็นดาวอะค่ะ
กว่าจะเป็นดาว
ทำไมชอบเพลงนี้คะ
เพราะว่าเป็นชีวิตของพี่เขาเลยอะค่ะแต่งออกมาได้เป็นชีวิตของเขาเลยอะค่ะ
ว่ากว่าจะมาเป็นราชินีลูกทุ่งไม่ได้ว่าง่ายเส้นทางลำบาก
ใช่ค่ะต้องไต่เต้าต้องฝ่าฟันต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับให้ข้อคิดกับคนฟังด้วยว่าแม้ว่าอุปสรรคอะไรจะมาต้องสู้ไปแล้วจะสำเร็จได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่น้องยุ้ยได้เห็นจากการทัวร์กับแม่พึ่งอะค่ะความประทับใจในความ
ค่ะ
professional ของราชินีลูกทุ่งคืออะไร
คือตอนนั้นยุ้ยก็เป็นเด็กอะนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะมีอาจจะมีปัญหาอะไรเรื่องของการงานหรือเรื่องอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่า เห็นเขามีอารมณ์ใส่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนโมโหอยู่แต่เวลาขึ้นหน้าเวทีเนี่ยจะเหมือนคนละคนเลยแล้วก็จะ พูดเล่นกับคนดูเนี่ยเก่งมากซึ่งตรงเนี้ยยุ้ยไม่มี
Entertainer
ใช่ค่ะให้เลียนแบบให้ทำตามกันก็จะทำตามตรงเนี้ยไม่ได้
เรียกว่าพอขึ้นเวทีนี่เรียกว่าความเป็นศิลปินนี่ออกมาเลย
ใช่ค่ะ
สร้างความสุขให้คนดูแม้ว่าตัวเองจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะแยก
ถูกไหมฮะ อ่า อ่า
ใช่ค่ะใช่อันเนี้ยพอเห็นเลยเพราะว่าพอยุ้ยร้องเสร็จเนี่ยยุ้ยร้องประมาณ6เพลงหลังตลกเล่นก่อนละยุ้ยแล้วก็พี่พึ่ง
เลย ค่ะ
ยุ้ยก็จะดูพี่พึ่งทุกคืนจนกว่าพี่พึ่งจะร้องเสร็จร้องจบ
ถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์คุณยุ้ยอยากจะพูดถึงในแง่ไหนบ้างอยากจะพูดถึง
ค่ะ ก็ในเรื่องบทเพลงแล้วก็ความเป็นศิลปินของพี่เขาแล้วก็เรื่องของความกตัญญูก็พี่พึ่งดูแลแม่ดูแลน้องดูแลทุกคนในครอบครัวของพี่เขาอย่างดีอะค่ะ
ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ด้วย
ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็ยุ้ยก็ได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยพ่อยุ้ยก็จะแบบว่าที่ติดตามยุ้ยตลอดของพ่อแม่ลูกจะไปด้วยกันเนี่ยนะคะพ่อก็จะสอนเห็นไหมนะเขาห่วงแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
พอฟังน้องยุ้ยเล่าแล้วแบบได้ใกล้ชิดขนาดนั้นรู้สึกอิจฉาน้องยุ้ยจังเลยแม้กระทั่งตัวจริงของพี่พึ่งยังไม่เคยเห็นคือในทุกๆอัลบั้มของฝนก็จะมีเพลงของพี่พึ่ง
ค่ะ
อยู่ด้วยทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ฝนออกอัลบั้มฝนก็จะไปไหว้หุ่นของพี่พึ่งอะค่ะที่วัดทับกระดานทุกปี
ครับ
ค่ะ
คือจะรู้สึกมีความผูกพันแล้วยิ่งฟังน้องยุ้ยเล่าแล้วแบบแหมอิจฉาน้องยุ้ยมากๆเลย
เพราะคนนี้ใกล้ชิดมากๆใกล้ชิดถึงขนาดนี้เลยคุณเอคะคุณผู้ชมคะทุกท่าน
ที่สุดเลย
มีบทเพลงเพลงหนึ่งที่ได้แต่งให้น้องยุ้ยเนี่ยร้องให้กับคุณพุ่มพวงด้วย
ก็คือช่วงที่พี่พึ่งเสียไปอะนะคะก็ยุ้ยก็มีโอกาสทำผลงานเพลงขึ้นมาไว้อาลัยพี่เขาชื่อเพลงดวงจันทร์ในดวงใจอะค่ะ
ค่ะ
ก็น้องๆชอบเอามาประกวดกันตอนนี้
ต้องต้นฉบับมาแล้ว
ร้องเหรอคะ
ได้ไหมคะ
เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่ามีน้อง
มีน้องช่วยหายใจอยู่ทางสายสะดืออีกหนึ่งท่านนะคะ
แย่งหายใจอยู่ หนึ่งดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี ลาดฟ้า มาเด่นดีที่เมืองหลวง น้ำเรือคือพุ่มพวง ลอยดวงโดดเด่นดังเพ็ญจันทร์
โอ้ขอบคุณปรบมือหน่อยครับ เอาละครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยญาติเยอะด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้รู้จักคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไปกันขนาดนี้แล้วนะครับช่วงหน้านะครับ นักร้องท่านไหนและบทเพลงไหนนะครับที่จะอยู่ในอันดับที่5และอันดับที่4รู้แน่นอนช่วงนี้พักสักครู่ครับ